น้องคะ ขอตะเกียบหน่อยค่ะ
เฮ้ยแก แกจะขอตะเกียบเพิ่มทำไมอ่ะ มันเปลือง
ก็แบบแกไม่เคยได้ยินหรอ เคยมีคนบอกมาว่าถ้ากินหมูกระทะมันต้องแยกตะเกียบนี่นา
แล้วทำไมต้องแยกตะเกียบด้วยอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ ก็เพื่อนบอกมาอีกทีว่าต้องแยก เราก็เลยแยกอ่ะ
โอ๊ย ไม่สน หิวแล้ว เดี๋ยวย่างเอง เห็นไหม ไม่แยกตะเกียบก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย โรคไข้หูดับ เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียที่ชื่อว่า Streptococcus suis ซึ่งเชื้อตัวนี้จะอยู่ในทางเดินหายใจและเลือดของหมูที่ป่วย สามารถติดต่อสู่คนได้หลายทาง คนสามารถติดได้จากการกินเนื้อหมูดิบ เครื่องในหมูดิบ หรือแม้แต่เลือดหมูดิบที่มีการปนเปื้อนเชื้อตัวนี้เข้าไป การติดต่ออีกทางก็คือ การติดต่อจากการสัมผัสเนื้อ เลือด หรือสารคัดหลั่งของหมูผ่านทางบาดแผล และยังติดผ่านทางเนื้อเยื่ออ่อนของร่างกาย เช่น ดวงตา เป็นต้น เมื่อเราได้รับเชื้อตัวนี้เข้าไปในร่างกาย จะใช้เวลาประมาณ 1-14 วันในการฟักตัว แต่มักมีอาการหลังรับเชื้อไม่เกิน 3 วัน และจะแสดงอาการได้เหมือนกับที่เราได้ดูไป แต่นอกจากนั้นก็จะมีอาการอื่นๆด้วย เช่น ปวดเมื่อยตามตัว ปวดหัว และชักจนหมดสติจากเยื่อหุ้มสมองอักเสบ ถ่ายเหลว มีจุดเลือดออกตามตัว และถึงขั้นเสียชีวิตได้ และเหตุผลที่เรียกโรคนี้ว่าไข้หูดับก็เพราะอาการที่สำคัญของโรคนี้คือ การสูญเสียการได้ยินกระทันหันที่เกิดจากเยื่อหุ้มสมองอักเสบ ซึ่งอาจทำให้ถึงขั้นหูหนวก หูดับถาวร และอาจไม่สามารถรักษาให้หายได้ และถ้าหากคุณพบว่าตัวเองมีอาการดังกล่าว ควรรีบไปพบแพทย์ให้เร็วที่สุดก่อนที่จะสายเกินไป จากการสำรวจการเกิดโรคไข้หูดับของกองระบาดวิทยา กรมควบคุมโรค ในประเทศไทยปี 2020 พบว่า มีผู้ป่วยเป็นโรคไข้หูดับทั้งหมดจำนวน 337 ราย และพบว่ามีจำนวนทั้งสิ้น 12 รายที่ป่วยและเสียชีวิตจากโรคไข้หูดับ ทางเราอยากฝากให้ทุกคนนึกถึง 3C ไว้เสมอ ก่อนที่จะกินหมูกระทะให้มีความสุขและปลอดภัยจากโรคไข้หูดับ ได้แก่ Cook pork กินหมูสุก Change chopsticks แยกตะเกียบหมูสุกและดิบ สุดท้ายนี้ Cheers ค่ะทุกคน ไปกินให้อร่อยกันค่ะ